นิทานชาดกเรื่องบ่อน้ำกลางทะเลทรายการละครั้หนึ่งนานมาแล้วมีพ่อค้าหนุ่มคนหนึ่งนำขบวนเกวียนสินค้าเดินทางไปขายยังต่างเมืองแต่เส้นทางที่ไปนั้นจะต้องผ่านทะเลทรายแห่งหนึ่งซึ่งในเวลากลางวันพื้นทรายแห่งนั้นจะร้อนจัดจนไม่สามารถเดินเท้าได้ขบวนเกวียนของพ่อค้าหนุ่มจึงต้องออกเดินทางในเวลากลางคืนและหยุดพักผ่อนหุงหาอาหารกินกันในเวลากลางวัน จนกระทั่งผู้นำทางแจ้งแก่พ่อค้าหนุ่มว่าเหลืออีกแค่คืนเดียวก็จะพ้นจากทะเลทรายแล้วพ่อค้าหนุ่มจึงสั่งให้บริวารใช้น้ำและฟืนรวมทั้งกินอาหารที่นำมาให้หมดและจากนั้นก็ให้ทิ้งไปเพราะไม่จำเป็นต้องใช้อีกแล้วอีกทั้งยังทาให้เกวียนเบาลงและเดินทางไปสู่จุดหมายปลายทางได้เร็วขึ้นด้วยเพราะว่าในคืนนั้นเองผู้นำทางซึ่งอดหลับอดนอนมานานหลายคืนก็เผลอหลับไปด้วยความเหนื่อยอ่อน กางตื่นขึ้นมาในยามรุ่งเช้าก็พบว่าขบวนเกวียนได้เดินย้อนกลับมาทางเดิมผู้นำทางรีบตะโกนให้หันขบวนกลับแต่ก็ไม่ทันเสียแล้วพระอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้าผืนทรายเริ่มร้อนมากขึ้นข้อขาหนุ่มจำต้องสั่งให้หยุดขบวนเกวียนเสียเดี๋ยวนั้นเมื่อเหล่าบริวารรู้ว่าขบวนเกวียนของตนเดินมาผิดทางก็เกิดความท้อใจจนไม่เป็นอันทำอะไรคิดแต่ว่า ตนคงต้องตายอยู่ในทะเลทรายนี้เป็นแน่เนื่องจากในเวลานั้นไม่มีทั้งน้ำและอาหารเหลืออยู่อีกแล้วแต่พ่อข้าหนุ่มยังไม่สิ้นหวังพยายามเดินหาแหล่งน้ำที่อาจจะมีอยู่ในบริเวณนั้นจนกระทั่งไปพบกอหญ้ากอหนอึ่งเข้าจึงคิดได้ว่าหญ้าจะเติบโตในทะเลทรายได้จะต้องมีน้ำมาหล่อเลี้ยงชีวิตฉะนั้นตายาก่อนนี้จะต้องมีน้ำอยู่แน่ๆพ่อข้าหนุ่มสั่งให้เหล่าบริวารช่วยกันเอาจอบมาขุดลงไปใต้กอหญ้า ขุดไปได้สักพักจอบก็ไปกระทบกับแผ่นหินเข้าเหล่าบริวารเห็นดังนั้นก็เกิดความสิ้นหวังพากันทิ้งจอบแล้วนั่งรอความตายเพราะว่าพ่อค้าหนุ่มหาได้หลักความพยายามไม่เขาก้มลงเอาหูแนบเข้ากับแผ่นหินนั้นปรากฏว่าได้ยินเสียงน้าอยู่ข้างใต้จึงหันไปบอกให้บริวารคนหนึ่งเอาค้อนมาทุบแผ่นหินนี้ให้แตก จะมีน้ำอยู่จริงหรือไนบริวารผู้นั้นถามอย่างท้อแท้คนอื่นละความเพียนกันหมดแล้วหากท่านละความเพียรอีกคนพวกเราก็คงต้องตายกันหมดมาเถอะมาเอาคอนทุบแผ่นหินนี้ให้แตกหากท่านทำสำเร็จท่านก็จะช่วยให้พวกเราทั้งหมดรอดตายเมื่อได้ฟังคำของผู้เป็นายบริวารผู้นั้นจึงนำคอนเหล็กไปต่อยหินด้วยความเพียรจนกระทั่งหินแตกแยกออกเป็นหลายเสียงแล้วกระแสน้ำลำใหญ่ก็พุ่งขึ้นมาจากรอยแยกนั้นทันทีในที่สุด ทั้งขบวนเพลียนก็รอดตายเพราะได้น้ำจากใต้แผ่นหินนั้นมาดื่มกินพอถึงเวลาพบค่ําก็ออกเดินทางจนผ่านพ้นทะเลทรายแห่งน,นั้นและนําสินค้าไปขายยังเมืองที่หมายได้กําไรกลับมามากมายข้อคิดที่ได้จากชาดกเรื่องนี้อยากท้อแท้จนละความเพียรเพราะความเพียรคือหนทางหลักสู่ความสําเร็จ